ใกล้เธออีกแล้วและเป็นแบบนี้ ทุกครั้งไปเหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มไม่ค่อยชัด ใกล้เธอแบบนี้ไม่ค่อยดี
เออใช่จริงๆวันนั้นฟอนไม่ค่อยสบายด้วยเพราะว่าเหมือนด้วยฝุ่นด้วยอะไรแล้วพวกเราพักผ่อนกันน้อยใช่ไหมคะอยู่ดีน้องก็รู้สึกหายใจไม่อยู่ดีน้องก็น้ำมูกไหล ก็เลยไม่สบาย หนูก็เลย เปลี่ยนเป็นเภสัชกรหนึ่งวันนะคะพกยาไปเยอะ จัดยาให้น้องกินค่ะ <laughs> จัดยาให้คนกิน นั่นแหละก็ให้น้องนอนแล้วก็ ก็สลบไป
พี่มิวก็เห็นอาการแล้วแหละว่าหนูแบบตอนดูอ่ะหนูก็ขำไปด้วยนะ แต่ว่าหนูอ่ะดูไม่ไหวหนูแบบเหมือนตอนนั้นน่าจะไข้ขึ้นด้วยค่ะ ก็แบบดูไปคือเราทนมากคือตอนนั้นแบบโอ๊ยทรมานเหลือเกินทรมานเหลือเกินแต่ว่าอยากดูมากมันสนุกแล้วพี่มิวก็เห็นตลอดก็ทักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจนสุดท้ายพอเบรกอะไรเงี้ยพี่มิวก็เลยว่าเอองั้นไปหาหมอไหมอะไรเงี้ยแม่ก็
เนี่ยมันมีความเด้งต่างกันมาก <laughs> ที่ในไลฟ์อ่ะมันเด้งหนักผิดปกติเหมือนแบบอย่างกับช่างมาเลย เพราะว่าฝีมือช่างมิวนะ <laughs> แบบว่าสอนหนูม้วนผมด้วยเพราะว่าทุกวันนี้หนูยังม้วนไม่ถูกเลยคือม้วน
เวลาที่ได้คุยกับเธอ มันเหมือนว่าเธอก็หวั่นไหว ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ที่เธอบอกฉันว่าเป็นเพื่อนที่เธอไว้ใจ แต่ทำกับฉันไม่เหมือนเพื่อนทั่วไป ทำอย่างนี้มันแปลว่าไง ไม่รู้ว่าสายตา ที่เธอมอบให้กัน มันมีอะไรที่สำคัญ หรือไม่เคยมีอะไรซ่อนไว้ ยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดแบบฉัน
แล้วก็มีอันนี้
อันไม่อันนี้เป็นแบบคู่กัดคู่กัด
อันนี้เป็นคู่กัดกันอันนี้เป็นลูกสาวของ
กัดไปกัดมาเอ้ยได้ลูกเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยเราไม่มีแฟนเลย เราไม่ชิปดิ อ่ะ
ใช่ปะ
เอามา
แอบหวังอยู่
ก็สำหรับเพลงแรกเลยก็คือเพลงเสียงหัวใจตึกตัก
อ๋อ หนูเองนี่แหละค่ะ เมื่อกี้สบตาพี่มิวพอดีเพราะหนูถามชื่อพี่มิวว่า
เพลงนี้มันชื่ออะไร เพราะฉะนั้น
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ เพื่อจะไม่ต้องคอย
พี่เจนนิสค่ะ คือตอนแรกอะหนูจะตอบพี่มิวนิก ใครที่จะเข้าห้องน้ำนะคะ ต้องผ่าน
มีซีนหนึ่งที่หนูเครียดมาก หนูกลัวทำไม่ได้มากๆเลย แล้วก็วันนั้นเกือบทำไม่ได้จริงๆ แต่แบบคิดเนี่ยไม่รู้วันนั้นวิ่งเข้าไปกอดพี่สิบกอดฟอนด้วยแบบเวลา
กอดหลาย
ใช่กอดหลายคนมากเพราะหนูรู้สึกว่าเนี่ยคือกำลังใจที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย